กรรมของคนชอบโกงเนี่ยจะได้รับผลยังไง ลองไปฟังกันดูนะ คุณโยม การได้สิ่งต่างๆมาด้วยวิธีการทุจริตคดโกงเนี่ยแม้จะมากหรือน้อยก็ตาม เป็นการได้ที่ไม่คุ้มเสียเลยนะ เพราะสิ่งของเหล่านั้นเมื่อถึงเวลาเราใช้มันก็หมดไป แต่วิบากกรรมที่เกิดจากการไปคดโกงไปทุจริตเข้าไว้เนี่ยยังคงอยู่ไม่หายไปไหน รอวันส่งผลนั่นเองนะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุข เพราะเป็นทุกข์ทางใจ ไปคดโกงเข้าไว้ ทุจริตเข้าไว้ แม้คนอื่นไม่รู้นะ แต่คนที่รู้อยู่ก็คือตัวเราเอง ต้องระแวง ระวัง กังวล สับสน กลัวเขาจะจับได้ เป็นสุขที่อมทุกข์ คือเป็นทุกข์ทางใจนั่นเองนะ และเมื่อกรรมได้ช่องตามมาส่งผล จะทำให้พบเจอกับความลำบาก พลัดพรากจากของอันเป็นที่รัก ทรัพย์วิบัติหมดไป และสุดท้ายต้องไปหมกไหม้ในแดนนิรยภูมิ คือตกนรกนั่นเองนะ ฝากไว้นะ รักษาตัวกลัวกรรมอย่าทำชั่ว ให้หมองมัวหม่นไหม้ไปเมืองผี จงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆ จะได้มีความสุขพ้นทุกภัย ฝากไว้เป็นข้อคิดนะ เจริญพร